ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา review นะครับ เกี่ยวกับชาที่ไปเจอมาที่เดอะมอลล์นะครับ ก็เห็นสวยดีก็เลยซื้อมา ซื้อมาที่บ้านก็เอามาพลิกกล่องซ้ายขวาดู มันอ่านว่า BASILUR มั้งครับ ผมไม่ชัวร์นะฮะ อันนี้เป็นชาซีลอนก็มาจากศรีลังกาแท้นะครับ ทำกล่องมาสวยงามพรีเมียม เปิดออกมาก็จะมีซองอยู่ข้างใน เห็นอยากๆนั้นผมฉีกไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็มา review ให้ดูนะครับ ข้างในซองเปิดออกมามีซองเล็กๆอีก ไม่ได้เป็นใบชาแบบใบนะครับ เป็นเป็นชาซอง ก็จะเห็นว่าตัวชามีสีแดงๆด้วย แสดงว่าผสมอย่างอื่นด้วยแหละ มันไม่ใช่ว่าซีลอนแท้อย่างเดียว เนี่ยครับพลิกซ้ายพลิกขวา BASILUR ครับหลังจากที่เราอยากรู้ว่าทางตัวชาตัวเนี้ยมันดังแค่ไหน แล้วก็มาเปิดเว็บไซต์ดูนะครับ ถือว่าเป็นเว็บไซต์ที่อลังการมาก แล้วเขาก็มาจากศรีลังกาแท้นะฮะ กะว่ามาตีตลาด high-end โดยเฉพาะ ดูเห็นไหมฮะ packaging สวยงามครับ แล้วก็การตลาดสมัยใหม่ก็จะต้องมีพวกคอนเทนต์ต่างๆนะฮะ อย่างเช่นถ้าเรามาดูที่อ่า Tea Story นะครับ เขาก็จะบอกว่ารู้ไหมเนี่ยว่ามันมาจากไหน มันดียังไง อะไรอย่างนี้ ซึ่งผมคลิกมาที่หัวข้อไอสุขภาพนะฮะ เขาก็บอกว่าเนี่ยทีนะ ป้องกันโรคหัวใจ ลดน้ำหนัก ป้องกันมะเร็ง อะไรอย่างนี้ และสุดท้ายนี่ทำให้ฟันแข็งแรงด้วยนะฮะ แต่กินมากๆฟันเหลืองนะจ๊ะ ส่วน Tea Story นะครับ ก็จะบอกว่ามันเกิดมาเมื่อ ห้าพัน ปีที่แล้วที่เมืองจีน ซึ่งอาจจะเป็นตำนานที่ประมาณว่าเผอิญว่าเขาต้มน้ำร้อนอยู่ เนื่องจากเมืองจีนมันหนาวไง เขาต้มน้ำร้อนกิน ดันมีใบไม้ร่วงหล่นลงมา ด้วยความไม่ตั้งใจ ฟลุก อันนี้แปลว่าไม่ตั้งใจนะครับ ลงมาเป็นใบไม้แห้งลงมาปุ๊บน้ำเปลี่ยนสีคนไอ Emperor จักรพรรดิดื่มเข้าไปปุ๊บ สดชื่นครับผม ก็เลยกลายเป็นที่นิยมจนถึงทุกวันนี้นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเรากลับไปดูตัวผลิตภัณฑ์กันต่อนะครับ หลังจากที่ดูเสร็จแล้วก็มาลองชิมดูนะครับ ชงแล้วสีก็จะประมาณอย่างนี้ แล้วก็พอกินแล้วก็มีกลิ่นวานิลาหอมๆหน่อยนะครับ ถือว่าใช้ได้ วางในที่ร่มก็สีค่อนข้างแก่คล้ายๆวิสกี้เลย สวยงามดีครับผม สุดท้ายใครชอบก็ไปซื้อมาลองดูได้นะครับ